กล้ามเนื้อมันอ่อนแรงเส้นเลือดมันตีบข้างซ้ายยกได้ข้างขวายกไม่ได้ นายกก็รู้กับนายกจีนมันรู้จักกันดีนะเขาช่วยเหลือพอได้นายกจีนเขาก็มาเรากันนะเอาข้าวสารอาหารแห้งมาให้มาแจก ผมก็ไม่ได้ข้อเล็กเพิ่มเติมใจด้วยซึ่งที่เขาดูแลถึงนะ เนี่ยกับแควนเลยรู้เลยดูแลอยู่ ห้ามไปอาบน้ำ2 วันอาบ4 วันนี่วันนี้ก็ว่างวันอาบวันต่อวัน ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมนะ
รายได้ก็มีคนโน้ช่วยบ้างก็อีกก็พยายามประหยัดด้วย ที่ก่อนล้านอยู่มหาชัยส่งมาให้แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วเพราะเขาก็ติดโควิดมาไม่ได้อีเป็นโรคไอ้กล้ามเนื้อหัวใจหน้าผิดปกติแต่ตอนนี้ ดีแล้วปกติกินเจมา5 ปีไขมันพวกอะไรก็ลดหมดเลยเทศบาลก็มีของมีอะไรมาให้ประจำเลยค่ะทุ่งอย่างชีพอะไรมาให้บางอย่างที่ว่าอีกินเจอีไม่กินอีก็แบ่งปันให้เพื่อนไปเนี่ยคนก็ลำบากแล้วก็แบ่งปันให้เขาไป
ตอนนี้คุณพ่อนอนติดเตียงนะครับได้ประมาณ1 ปีกว่าแล้วเนื่องจากสาเหตุหลักก็คือเกิดจากเรื่องอุบัติเหตุก็เลยพิการครับ ตอนนี้ผมก็เลยเริ่มดูแลทุกสิ่งทุกอย่างครับทั่วๆไปครับช่วงสถานการณ์โควิดมันก็ทำให้เราเริ่มเหมือนขาดรายได้แล้วก็รายได้ลดลงไปแต่ก็เราทุกคนในบ้านก็พยายามช่วยประคับประคองกันครับ ทางเทศบาลก็คือได้เข้ามาช่วยเรื่อยๆนะครับได้แจกถุงยางชีพกับครอบครัวเราก็ขอบคุณมากทางหน่วยงานของเทศบาลกะทู้หรือว่าหน่วยงานต่างๆได้ช่วยลดค่าครองชีพมีความรู้สึกดีมากครับที่เล็งเห็นตรงนี้แล้วก็ได้เข้ามาช่วยเหลือ